ครับ สวัสดียามเช้าเนาะครับพี่ๆ เนาะ ก่อนเฮ็ดงานนะครับ จากหนึ่งซิงเกิล ผมล้างหน้าแปรงฟัน มื้อเช้าผมไปขึ้น ไปเปิดพ้อพี่โคกสีกา ลาวขึ้นไลฟ์พอดีเนาะ ได้ไปหยอกลาวเล่นอยู่ครับ หยอกพี่โคกสีกาอยู่นะ ช่วงตี 5 ครับ ตื่นตี 5 ผมตื่นตี 5 ทุกเช้าอะ พอดีเห็นแกขึ้นไลฟ์ก็เลยเข้าไปหยอกไปเล่นนำแกครับ เดี๋ยวเช้านี้เอาแบบเป็นเพลงแบบปลุกใจนะ ปลุกใจเสือป่า <laughs> โอเคครับ หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้รู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นที่ทำได้ ฉันคือหนึ่งคนที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดี ได้มาต่อกัน เหมือนกันทุกที่ เพียงใจที่มีให้มั่นคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาถาโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆ คิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตมันคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นที่ทำได้ ฉันคือหนึ่งคนที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดี ได้มาต่อกัน เหมือนกันทุกที่ เพียงใจที่มีให้มั่นคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล ยกไปให้ถึงจุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าไปสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล ยกไปให้ถึงจุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าไปสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ โอเคครับ มันได้ส่ำนี้อีหลีครับ ยามเช้าๆ เนาะ เสียง <coughs> ผมบ่ค่อยมีอะครับ ยามเช้าๆ ยามแลงกันคืออยู่ครับ ได้เป๊กจากเป๊กอย่างนี้ เสียง พลังเสียงมันสิมาครับ เต็มที่ได้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านครับ ยามเช้านะครับ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่ง เนี่ย เตรียมตัวสิเฮ็ดเวียกแล้วครับ <coughs> สิเฮ็ดเวียกแล้วพี่ๆ เนาะ ทุกคนต่างมีหน้าที่นะครับ มีหน้าที่ทุกคนนะครับเนาะ แต่หน้าที่แต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะครับ อันก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็เฮ็ดมะละกอแก๊กไปนี่ครับเนาะ แต่ละมื้อ บางคนพี่ก็เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นหลายๆ อย่างครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆ ทุกท่านน่ะ ที่มาติดตามข่าวเรื่องบ้านกกอกนี่ ทุกคนเฮา บางคนเนี่ยเขา ผู้ใดเขาสิเว้าแบบว่า บ่มีการบ่มีงานติ คือพากันแบบมานั่งเฝ้าแต่หน้าจอ ติดตามเรื่องพวกนี้ ผมบ่เชื่อแนวนั้นนะครับ ผมเชื่อพี่ๆ ทุกคนเนี่ย มีหน้าที่แบบ อาจจะบางท่านอาจจะเป็นตำแหน่งใหญ่โตครับ ที่ว่ารู้จักกันในนี้นะ แต่บ่แสดงตนจังซี่ ผมเชื่อจังซั่นนะครับพี่ แล้วที่ว่าเรามาติดตามน่ะ เพราะว่าเราต้องการความยุติธรรมนะครับ ทางอื่นเขาสิว่าจั่งใดก็ซ่าง เขาสิว่าจั่งซั้นจั่งซี้ สิเปลี่ยนจั่งซั้นจั่งซี้ บ่เกี่ยวครับ บ่เกี่ยวกัน ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับ ผมยังอยู่ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางความถูกต้อง แล้วผมก็ยังเชื่อว่าบักเคียนะ นั่นแหละ บักเคียตัวนั้นนะครับ ผมยังเชื่ออยู่ว่าแม่นมันครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ สวัสดีครับ